เอาละค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เราเปิดคลิปมาด้วยการแกะของที่สั่ง เด็กๆนะคะ สั่งของเองแล้วก็จ่ายเงินเองเลยแม่ให้จ่ายเงินเก็บเงินจ่ายเอง อันนี้เป็นชุดอิหยังเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งนำกัน เพราะว่าที่โรงเรียนสิมีกิจกรรมแท้มเป็นชุดซันตาค่ะซันตาซันตี้หรือเอล ตามที่เด็กน้อย เพิ่นได้สั่งกิจกรรมวันคริสต์มาสและวันปีใหม่นะคะ ทางโรงเรียนได้จัด พร้อมกันเลย โดยที่ลูกของดิฉันบ่มีการเห่อชุดใด ๆ ทั้งสิ้น เมื่อมีชุดใหม่มา การบ่เห่อของลูกของฉันนั่นคือบ่มีการถอดชุดบ่มีการซักบ่มีการเช็กของ มีแต่การใส่ทับ และใส่ทับใส่ทับเพื่อให้มันออกมาเป็นชุดที่เพิ่นสั่ง งามส่ำใดเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องมาซอยกันเบิ่งเด้อค่ะลูกฉันบ่เห่อและนี่คือการบ่เห่อเห็นบ่ข้อยบอกแล้วบ่มีการเห่อนั่นคือการใส่ทับอย่างเดียวบ่ได้เอิ้นว่าเห่อเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นการลองชุด ว่ามันสิสวม ว่ามันสิใส่ ว่ามันสิคับ ว่ามันสิแน่นส่ำใดโอ้ย ลูกสาวข้อย อะ ใส่เลยลูกลือ ใส่ให้เต็มที่ นี่ซันตี้และน้องเอลนะคะ ลูกบ้านฉันอ้าใส่แล้วขอใส่เต้นจักหน่อยเด้อค่ะ มันแน่นบ่อุ๊ยใส่แล้วก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะอืมจัดองค์ทรงเครื่องพ่อแม่พี่น้องให้มันพอดีกับโตเจ้าของนะคะมาให้น่ารักบ่